ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดาพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสองมหาราหุโลวาทสูตร ว่าด้วยการประทานโอวาทแก่พระราหุลสูตรใหญ่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี แม้ท่านพระราหุลก็ครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรตามเสด็จพระผู้มีพระภาคไปทางเบื้องพระปฤษฎางค์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงผินพระพักตร์ไปรับสั่งกับท่านพระราหุลว่า ราหุลเธอพึงเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตอยู่ไกลหรือใกล้ก็ตามอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ท่านพระราหุลทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาครูปเท่านั้นหรือ ข้าแต่พระสุคตรูปเท่านั้นหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ราหุลทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณ หลังจากนั้นท่านพระราหุลคิดว่า วันนี้ใครหนอที่พระผู้มีพระภาคจะทรงประทานโอวาทโปรดเฉพาะพระพักตร์ แล้วเข้าบ้านเพื่อบิณฑบาต กลับจากที่นั้นแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าณโคนไม้แห่งหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรได้เห็นท่านพระราหุลนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าณโคนไม้แห่งหนึ่งจึงกล่าวกับท่านพระราหุลว่า ราหุลเธอจงเจริญอานาปานสติภาวนาเถิดเพราะอานาปานสติภาวนาที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ธาตุห้า ครั้นเวลาเย็นท่านพระราหุลออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ราหุล รูปชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของแข็งแข็งเป็นของหยาบคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าหรือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของแข็งแข็งเป็นของหยาบนี้เรียกว่าปฐวีธาตุที่เป็นภายใน ปฐวีธาตุธาตุดินที่เป็นภายในและปฐวีธาตุที่เป็นภายนอกก็เป็นปฐวีธาตุนั่นเองบัณฑิตควรเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ครั้นเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุและทำจิตให้คลายกำหนัดในปฐวีธาตุได้ อาโปธาตุเป็นอย่างไร คืออาโปธาตุที่เป็นภายในก็มีอาโปธาตุที่เป็นภายนอกก็มี อาโปธาตุที่เป็นภายในเป็นอย่างไร คืออุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของเอิบอาบมีความเอิบอาบคือดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด หรือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็นอุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของเอิบอาบมีความเอิบอาบนี้เรียกว่าอาโปธาตุที่เป็นภายใน อาโปธาตุธาตุน้ำที่เป็นภายในและอาโปธาตุที่เป็นภายนอกก็เป็นอาโปธาตุนั่นเองบัณฑิตพึงเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ครั้นเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในอาโปธาตุและทำจิตให้คลายกำหนัดในอาโปธาตุได้ เตโชธาตุเป็นอย่างไร คือเตโชธาตุที่เป็นภายในก็มีเตโชธาตุที่เป็นภายนอกก็มี เตโชธาตุที่เป็นภายในเป็นอย่างไร คืออุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของเร่าร้อนมีความเร่าร้อนได้แก่ธรรมชาติที่เป็นเครื่องทำร่างกายให้อบอุ่น ธรรมชาติที่เป็นเครื่องทำร่างกายให้ทรุดโทรมธรรมชาติที่เป็นเครื่องทำร่างกายให้เร่าร้อน ธรรมชาติที่เป็นเครื่องย่อยสิ่งที่กินแล้วดื่มแล้วเคี้ยวแล้วและลิ้มรสแล้ว หรือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็นอุปาทินกะรูปซึ่งเป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของเร่าร้อนมีความเร่าร้อนนี้เรียกว่าเตโชธาตุที่เป็นภายใน เตโชธาตุธาตุไฟที่เป็นภายในและเตโชธาตุที่เป็นภายนอกก็เป็นเตโชธาตุนั่นเองบัณฑิตพึงเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ครั้นเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในเตโชธาตุและทำจิตให้คลายกำหนัดในเตโชธาตุได้ วายโยธาตุเป็นอย่างไร คือวายโยธาตุที่เป็นภายในก็มีวายโยธาตุที่เป็นภายนอกก็มี วายโยธาตุที่เป็นภายในเป็นอย่างไร คืออุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของพัดไปมามีความพัดไปมาคือลมที่พัดขึ้นเบื้องบนลมที่พัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในลำไส้ลมที่แล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งซึ่งเป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของพัดไปมามีความพัดไปมานี้เรียกว่าวายโยธาที่เป็นภายใน วายโยธาธาตุลมที่เป็นภายในและวายโยธาที่เป็นภายนอกก็เป็นวายโยธานั่นเอง บัณฑิตพึงเห็นวายโยธานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ครั้นเห็นวายโยธานั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในวายโยธาและทำจิตให้คลายกำหนัดในวายโยธาได้ อากาศธาตุเป็นอย่างไร คืออากาศธาตุที่เป็นภายในก็มีอากาศธาตุที่เป็นภายนอกก็มี อากาศธาตุที่เป็นภายในเป็นอย่างไร คืออุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของว่างเปล่ามีความว่างเปล่าคือช่องหูช่องจมูกช่องปากช่องสำหรับกลืนของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้มรส ช่องที่พักอยู่แห่งของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้มรส และช่องสำหรับของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้มรสไหลลงเบื้องต่ำหรือรูปชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็นอุปาทินกะรูปที่เป็นภายในเป็นของเฉพาะตนเป็นของว่างเปล่ามีความว่างเปล่าเป็นช่องว่างเป็นธรรมชาติที่นับว่าช่องว่างซึ่งเนื้อและเลือดไม่ถูกต้องแล้ว นี้เรียกว่าอากาศธาตุที่เป็นภายใน อากาศธาตุธาตุคืออากาศที่เป็นภายในและอากาศธาตุที่เป็นภายนอกก็เป็นอากาศธาตุนั่นเองบัณฑิตพึงเห็นอากาศธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ครั้นเห็นอากาศธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในอากาศธาตุและทำจิตให้คลายกำหนัดในอากาศธาตุได้ ภาวนาเสมอด้วยธาตุห้า ราหุลเธอจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ คนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้างลงบนแผ่นดิน แผ่นดินจะอึดอัดระอาหรือรังเกียจของนั้นก็หาไม่แม้ฉันใด เธอก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยแผ่นดินเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ เธอจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยน้ำเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยน้ำอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ คนทั้งหลายล้างของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้าง น้ำจะอึดอัดระอาหรือรังเกียจของนั้นก็หาไม่แม้ฉันใด เธอก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยน้ำเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยน้ำอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ เธอจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยไฟเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ ไฟย่อมเผาของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้างไฟจะอึดอัดระอาหรือรังเกียจของนั้นก็หาไม่แม้ฉันใด เธอก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยไฟเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ เธอจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยลมเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยลมอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ ลมย่อมพัดของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้าง ลมจะอึดอัดระอาหรือรังเกียจของนั้นก็หาไม่แม้ฉันใด เธอก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยลมเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยลมอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ เธอจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยอากาศเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ อากาศไม่ตั้งอยู่ในที่ไหนๆแม้ฉันใดเธอก็ฉันนั้นเหมือนกันจงเจริญภาวนาให้เสมอด้วยอากาศเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเธอไม่ได้ การเจริญภาวนาหกอย่าง ราหุล หนึ่งเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่จักละพยาบาทได้ สองเธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่จักละการเบียดเบียนได้ สามเธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่จักละความริษยาได้ สี่เธอจงเจริญอุเบกขาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอุเบกขาภาวนาอยู่จักละความหงุดหงิดได้ ห้าเธอจงเจริญอสุภภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่จักละราคะได้ หกเธอจงเจริญอนิจจสัญญาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาอยู่จักละความถือตัวได้ อานาปานสติสิบหกขั้น ราหุลเธอจงเจริญอานาปานสติเถิดเพราะอานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอานิสงส์มาก คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดีไปสู่เรือนว่างก็ดีนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หนึ่งเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว สอง เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สาม สำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออก สี่ สำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจเข้า สำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจออก ห้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้ปีติหายใจเข้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้ปีติหายใจออก หก สำเนียกว่าเรากำหนดรู้สุขหายใจเข้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้สุขหายใจออก เจ็ด สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออก แปด สำเนียกว่าเราระงับจิตตสังขารหายใจเข้า สำเนียกว่าเราระงับจิตตสังขารหายใจออก เก้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตหายใจเข้า สำเนียกว่าเรากำหนดรู้จิตหายใจออก สิบ สำเนียกว่าเราทำจิตให้บันเทิงหายใจเข้า สำเนียกว่าเราทำจิตให้บันเทิงหายใจออก สิบเอ็ด สำเนียกว่าเราตั้งจิตมั่นหายใจเข้า สำเนียกว่าเราตั้งจิตมั่นหายใจออก สิบสอง สำเนียกว่าเราเปลื้องจิตหายใจเข้า สำเนียกว่าเราเปลื้องจิตหายใจออก สิบสาม สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้า สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจออก สิบสี่ สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจเข้า สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจออก สิบห้า สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความดับไปหายใจเข้า สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความดับไปหายใจออก สิบหก สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจเข้า สำเนียกว่าเราพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจออก อานาปานสติที่บุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ราหุล เมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ลมอาสาสะหายใจเข้า ลมปัสสาสะหายใจออก ครั้งสุดท้ายที่ปรากฏชัด ย่อมดับไป ที่ไม่ปรากฏชัด ยังไม่ดับไป พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้วท่านพระราหุลมีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แล มหาราหุโลวาทสูตรที่สองจบ